ค่ะขอเชิญผู้บริหารทุกท่านนะคะอยู่บนเวทีนะคะเพราะว่าเราจะชิม เอ่อมี เดี๋ยวเราจะรอชิมไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณชาญศักดิ์นะคะ ร้านทองทองใบนะคะเรียนเชิญขึ้นบนเวทีด้วยนะคะเราจะมาร่วมชิมไปพร้อมๆกันนะคะ มากๆเลยนะคะและตอนนี้นะคะขอเรียนเชิญผู้สนับสนุนนะคะเตรียมความพร้อมที่เวทีท่านเลยค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะคุณอุษาตันติพานิชกุลนะคะประธานวัดโลกานุเคราะห์นะคะเพื่อรับธงสิงโตจากท่านผู้ว่า
ที่อยู่ถนนจันทร์ใช่ไหมงาน
บนเวทีด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ถนนจันทร์ป่ะ ไปบ่อย แถวบ้านของ
ท่านผู้ว่าบนเวทีค่ะ